ไม่ผมจำได้ว่าเขานัด9 โมง
สวัสดีครับ ผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ เช้าวันที่ 2 ที่สิงคโปร์ครับ เราเดินทางมาที่สิงคโปร์ Sport Hub ครับ อยู่ในสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์นะ ที่นี่ใหญ่มาก วันนี้จะเป็นวันที่พวกเราจะได้เข้าสู่สนามแข่งขันจริง ๆ ครับ แล้วก็จะได้สัมผัสบรรยากาศการถ่ายภาพการแข่งขันกีฬาทางน้ำชิงแชมป์โลกหรือ World Aquatics Championship Singapore 2025 จริง ๆ ครับ เราก็มารวมตัวกันที่ Media Center ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในระดับการแข่งขันกีฬานานาชาตินะครับเขาจะมีศูนย์ Media Center ก็คือเป็นที่พักที่ทำงานสำหรับสื่อมวลชนครับ แล้วก็เรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องข้อมูล ผลการแข่งขันหรือเรื่องต่างๆครับที่พักหรือจะเป็นอาหารการกินครับน้ำดื่มก็มีให้พร้อมสำหรับสื่อมวลชน
รออะไร
คราวนี้เราก็มาเจอกับคุณแอนดี้เชียงครับช่างภาพ mentor ที่คอยดูแลและให้ความรู้เราในทริปนี้ครับเขาก็จะมาอธิบายแนวทางเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าไปถ่ายการแข่งขันจริงๆครับวันนี้ผมจะถ่ายกันทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ก็จะมีกระโดดน้ำ springboard ประเภทชาย 3 เมตร แล้วก็กระโดดน้ำหญิงบนแพลตฟอร์ม 10 เมตรครับเขาก็จะมาอธิบายเบื้องต้นให้เราฟังครับ World Aquatics Championship Singapore 2025 ครั้งนี้นะครับ
คลังอาวุธ
Sony เข้ามาเป็น Official Partner ครับก็อุปกรณ์มาแบบจัดเต็มเลยให้ช่างภาพได้ทดลองได้ยืมใช้กันอย่าง
นี่คลังอาวุธ
พี่ต้อมว่าอะไรดี
สนุกเลยครับ
ผมว่า300
300ใช่ไหม
เพราะว่าถ้า400มันแน่นพี่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะพี่อ่ะ
จะปลด อาจจะปลดแน่นเกินใช่ไหม
ใช่300เผื่อ crop ดีกว่า
400มัน F อะไรครับ
400มัน2.8 300ก็2.8พี่
300ก็ได้ครับ 300 mm.
นานๆจะเห็น คนถ่าย street เก่งๆขนาดนี้มา ใช้เลนส์ fix นะ300
นี่ครับสาย street
สาย street ใช้ 300 fix อ่ะเดี๋ยวผม
สาย street F 102.8
รอดูนะว่าระดับพี่ทวีพงศ์
เละ
ใช้300ถ่าย street หรือว่า
เละแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงพี่ต้อมผมงี้ดีกว่าผมฝากการ์ดพี่สัก เอาไว้สล็อตสองแล้วกันรูปที่พี่ใช้ผมเอาใช้แล้วนะ
ดูว่าพี่ทวีพงศ์ถ่ายยังไงนะ งานระดับโลกนี่ถ่าย street ยังไงรอชมนะรอชมทาง
โอ้โห
Facebook พี่ทวีพงศ์ได้
ตายแล้ว
เข้าสู่สนามแข่งขันจริงๆนะครับ เราก็จะประจำจุดกันบนอัฒจันทร์นะ จะเป็นการแข่งขัน springboard 3 เมตรชายครับ เขาก็จะกระโดด springboard 3 เมตรแล้วก็ลงมา ซึ่งใช้เวลาตรงนี้ไม่ถึง 2 วินาทีครับ แสดงว่าช่างภาพเนี่ยจะมีเวลาแค่นั้น มีนักกีฬาแข่งขันทั้งหมด 30 กว่าคนครับ เขาจะกระโดดคนละ 6 รอบนะ ก็จะมีเวลาให้เราได้คิดได้ลองอยู่พอสมควรเหมือนกัน มาลองดูนะครับว่านักกีฬาเวลาเขากระโดดเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ มีเวลาแป๊บเดียว อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายครั้งนี้ก็จะเป็น Sony A1 II ครับ แล้วก็จะมีเลนส์ 400 2.8 แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น body ที่ 2 ก็คือ Sony A9 Mark III ครับ แล้วก็จะมีเลนส์ 70 200 2.8 ครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศสนามแข่งขันระดับโลกจริงๆในครั้งนี้ครับ ก็ขอบคุณทาง Sony Thai และก็ทาง Sony สิงคโปร์ด้วยนะครับ ที่เชิญผมมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็ชอบมากครับ ส่วนภาพผลงานผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เป็นไงครับพี่
ฮะ สนุกกับการลองแผนนี่แหละ <laughs> แต่ยากอ่ะ คือมันเหมือนกับว่า มันจะมีแค่จังหวะเดียวที่แบบว่า มันจะพอชัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ มันเหมือนกับแบบ
ผมรอดูภาพ street ที่
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีสติ
ภาพพี่สวย
ผมก็รอ street แบบพี่ทวีพงษ์ที่มัน
แทน
street เขาได้
สระว่ายน้ำเนี่ย
อย่างเดียว
แต่เมื่อวานแล้ว ตอนที่เขาถ่ายพี่หญิงชูอย่างเงี้ยถ่ายแอนดี้อะเมื่อวานอะ
นะ บูธของโซนี่ครับ อยู่ใกล้ๆสนามแข่งขันก็โซนี่เป็น Official Partner นะ ของการแข่งขัน World Aquatics ครั้งนี้ ดูครับบูธเจ๋งมาก ก็อยู่ข้างในนะ อันนี้จะเป็น กล้องที่เขาถ่ายใต้น้ำ Crystal Clear Underwater Shooting ดูกันดู เห็นไหมครับ มาดูเลนส์ที่เขาเอามาโชว์กันบ้าง มีตั้งแต่ 400 2.8 600 f4 Body A1 2 A93 20 70 50 150 400 800 200 600 300 2.8
เข้าสู่ section ที่ 2 ในช่วงบ่ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระโดดน้ำหญิงบนแพลตฟอร์ม 10 เมตรครับ อันนี้ก็สนุกมากดีมากครับ มีเวลาแป๊บเดียวครับ ไม่ถึง 3 วิถึงพื้นแล้ว ถือว่าเจ๋งจริงๆตรงนี้ ซึ่งเราก็ถ่ายกันอยู่บนอัฒจันทร์เหมือนเดิม อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับ Sony A1 II แล้วก็ 400 2.8 ดูเบื้องหลังแล้ว มาดูผลงานจริงๆบ้างครับว่าผมถ่ายรูปอะไรมาบ้างในกระโดดน้ำหญิง 10 เมตรครับ ไปดูกันครับ หลังจากนั้นเข้าสู่กิจกรรมสุด Exclusive ครับ เป็นกิจกรรม Backstage Tour นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากเลย เพราะว่าได้เดินลงมาด้านล่างครับ แล้วก็เห็นพื้นที่จากการแข่งขันริมสระที่เราถ่ายรูปกันมาเลยครับ
และเจ้าหน้าที่ก็จะมาอธิบายถึงมุมต่างๆ ที่จากการแข่งขันครั้งนี้ครับ หลังจากนั้นเขาก็ถามว่ามีใครอยากจะขึ้นข้างบนที่นักกีฬากระโดดน้ำหรือเปล่า ผมยกมือคนแรกเลยครับ ไม่ได้ถามเพื่อนฝูงเลยผมยกมือก่อนครับ แล้วก็นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากที่ได้มายืนตรงจุดนี้ครับ เป็นจุดที่นักกีฬาปล่อยตัว 10 เมตร สูงมาก ขอบคุณ Sony Thai และ Sony Singapore มากๆนะครับที่ชวนผมมาร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ครับ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จำไม่รู้ลืมเลยครับ ประทับใจมากครับ ขอบคุณครับ